สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดัง เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็อาจจะห่างหายไปบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ เนื่องด้วย ภารกิจหน้าที่การงานต่างๆนะครับ ก็อาจจะทำให้มีเวลาในการลงคลิปน้อยลง แต่ว่าเรื่องของการแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ก็ยังมีโพสต์ในช่องเรื่อยๆ ดังนั้นท่านใดไม่อยากพลาดนะครับ ถึงแม้ว่าคลิปอาจจะห่างบ้างนะครับ ก็ติดกดติดตามนะครับ กดติดตามช่องของพระเหรียญสายภูพานเอาไว้นะครับ เพราะว่า เวลามีคลิปดีๆพระเครื่องดีๆนะครับ ที่เอามาแบ่งปันก็จะสามารถได้รับชมกัน แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ก็มีบริการทั้งแบบโอนนะครับ แล้วก็แบบเก็บปลายทางก็ได้นะครับ ดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับ ก็รับประกันพระแท้ทุกองค์ทุกราคานะครับ วันนี้นะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะนำเสนอนะครับเหรียญที่ถือว่าออกมาได้สักระยะแล้วผมก็เช่ามาได้สักระยะ แต่ว่าไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ก็เลยอ่ะวันนี้นะครับมีเวลานิดนึงนะครับ ก็เลยจะขออนุญาตนะครับมาเผยแพร่บารมีนะครับของพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเหรียญรุ่นนะครับปาฏิหาริย์นะครับ eod นะครับ กองบุญปาฏิหาริย์ eod สร้างนะครับวาระสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำนี่นะครับ ตามที่อยู่ด้านหน้าของพี่ๆเลยนี่เลยนะครับโอ้โหนะรุ่นนี้ก็ถือว่า เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะผมก็ชั่งใจนะเพราะช่วงนี้ก็ออกมาหลายรุ่นเลยนะครับ ก็ชั่งใจอยู่นะว่าจะเก็บรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าเก็บทุกรุ่นก็ไม่ไหวนะครับอ่าเราก็ต้องเลือกรุ่นที่อ่าคนส่วนมากเขาเช่าหากันนะครับ หรือภาษาพระเขาเรียกว่าพระหลักพระหลักนะครับ หรือพระที่เขาเล่นกันนั่นแหละนะครับนะทีนี้รุ่นนี้นะครับก็จะมี มีออกมาแบบหลายพิมพ์เลยนะครับ ถ้าเราดูตามใบรายการนะพี่ๆนะนี่ครับโอ้โหนะแต่ละพิมพ์แต่ละรายการมีทั้งหมดสิบพิมพ์เลยนะโอ้โหนะรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมดสิบพิมพ์เป็นคล้ายๆการรวมมาเลยเนาะรวมที่นิยมมาเลยนะครับว่ามีพิมพ์ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างให้ดูแต่ละพิมพ์นะครับ ว่ามีพิมพ์ไหนบ้างนะครับอ่าเมื่อกี้นะครับนี่ครับดูสิบพิมพ์นะครับว่ามีพิมพ์อะไรบ้างนะครับพิมพ์รัดประคตนั่งพานเสมาใหญ่นะครับ เจริญพรครึ่งองค์เจริญพรเต็มองค์รูปไข่ครึ่งรูปไข่เต็มหมายความว่ารูปไข่ครึ่งองค์รูปไข่เต็มองค์นะครับเสมา eod ครึ่งเสมา eod เต็มแล้วก็เต่าปาฏิหาริย์ทั้งหมดสิบพิมพ์โอ้โหนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ละพิมพ์วันนี้ผมก็ไปเอารูปของคนอื่นนะไม่ใช่ พระเครื่องของผมนะครับเอามาให้ดูว่า แต่ละรูปนี่หมายถึงพิมพ์ไหนนะครับพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์รัดประคตนะครับนี่จะเป็นรัดประคตตรงนี้นะครับสังเกตนะจะคล้ายๆกับเหรียญรูปไข่นะตัวนี้แต่จุดต่างก็จะดูที่รัดประคตนะครับอันนี้คือเป็นภาพของ พี่ๆท่านอื่นนะครับเป็นภาพของใครก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับเพื่อที่จะมาเผยแพร่บารมีเฉยๆนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นั่งพานนะครับอ่าใครชอบแบบพิมพ์นั่งพานนะลองปรับมุมกล้องให้เห็นนิดนึงนี่นะครับอันนี้พิมพ์นั่งพานนะครับอันนี้เป็นรูปพระของท่านอื่นนะครับพี่ๆท่านอื่นนะแต่ว่าผมเอามาให้ดูนะครับว่าแต่ละพิมพ์มี ลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้พิมพ์เสมาใหญ่นะครับเสมาใหญ่จะเป็นเต็มองค์เนาะเต็มองค์ลืมตาอ่าเราจะมีลืมตาหลับตาด้วยนะครับเป็นเสมาใหญ่นั่งเต็มองค์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เสมาอันนี้เป็นพิมพ์เจริญพรครึ่งองค์นะครับนี่เจริญพร หลวงพ่อจะเป็นครึ่งองค์นะครับนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เจริญพรเต็มองค์นะครับนี่ก็จะเป็นเจริญพรเต็มองค์นะครับไล่ไปทีละพิมพ์เลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์รูปไข่นะครับรูปไข่นะครับรูปไข่ครึ่งครึ่งองค์นะครับ อันนี้เป็นรูปไข่เต็มองค์นะครับ หลากหลายพิมพ์เลยนะครับวันนี้อันนี้เป็นพิมพ์เสมา eod นะครับเสมา eod ก็หลับตานะครับนี่พิมพ์วันนี้ที่จะมาให้ชมพระจริงๆที่จะมาให้ชมคือพิมพ์นี้เลยนะครับ ก็คือพิมพ์ เสมา eod เต็มองค์นะครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่นิยมนะ ในความรู้สึกใช้คำว่าความรู้สึกส่วนตัวก็แล้วกันนะณเวลานี้ก็แล้วกันนะพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดนะ เท่าที่ผมเข้าไปเช็คในกลุ่มหรือว่าใน จุดอื่นๆนะครับที่เขาเช่าหากันราคาพิมพ์นี้จะ มีราคาเช่าหาที่แพงที่สุดถ้าเทียบกันเนื้อต่อเนื้อกับพิมพ์อื่นนะครับเนื้อต่อเนื้อหมายถึงว่าเนื้อเงินกับเนื้อเงินเนื้อนวะกับนวะนะครับเนื้อโซนล่างก็เทียบกันดูพิมพ์นี้จะมีราคา มากที่สุดอันนี้ก็เป็นรูปพระของท่านอื่นนะครับนะอันนี้เป็นพิมพ์เสมา eod เต็มองค์เลยครึ่งองค์นะครับขอโทษครับนี่นะครับครึ่งองค์นะครับนี่ครับเป็นเสมา eod ครึ่งองค์อันนี้เป็น เสมา eod เต็มองค์จะสังเกตถ้าเราสังเกตเห็นนะครับทำไมพิมพ์นี้ถึง ถึงนิยมอ่ะ เพราะว่าพิมพ์นี้ถ้าดูเผินๆจะมีลักษณะคล้ายๆพิมพ์เสมาแปดรอบใช่ไหมครับอ่าถ้าใครที่เช่าพระหลักมาก่อนของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยจะรู้เลยว่าพระที่มีราคามากที่สุด นะครับมีความนิยมมากที่สุดนะครับถ้าเป็นเสมาก็ต้องเสมาแปดรอบถ้าเป็นเหรียญรูปไข่ก็ต้องเจริญพรบนปีหกสามนะครับดังนั้นพิมพ์นี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับพิมพ์เสมาแปดรอบนะครับจะต่างกันที่ด้านหลังเลยนะครับมีพิมพ์อันนี้เป็นเสมา eod ครึ่งองค์แล้วก็พิมพ์สุดท้ายก็เป็นเต่านะครับพิมพ์เต่าครับอันนี้ก็ให้ดูแต่ละพิมพ์นะครับอันนี้เป็นภาพของพี่ๆท่านอื่นนะครับก็ต้องขออภัยนะครับขออนุญาตนำภาพตัวนี้มาเผยแพร่บารมีนะครับก็จะมีใบรายการที่เขาแยกค่อนข้างละเอียดนะอันนี้ผมก็ไปหาเซฟมาในกลุ่มนะครับก็ท่านใดสนใจอยากได้ก็ไปดูนะครับโอ้โหรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับรายการแต่ละรายการแบบนี้นะครับผมคงไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับวันนี้เราดูข้อมูลไปเยอะแล้วว่าแต่ละพิมพ์แต่ละเนื้อเป็นไงแล้วนะครับ ดังนั้นรุ่นนี้ผมจะเก็บแค่น่าจะพิมพ์เดียวเลยนะครับ นะหรือว่าพิมพ์อื่นก็น่าจะเก็บเนื้อบนนะครับแต่พิมพ์นี้น่าจะเก็บมา หลายๆเนื้อเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่งลง ลงในช่องไปนะครับลงแบ่งปันไปราคาหลักร้อยเบาๆแต่สวยนะพร้อมกรอบไมคอนเนี่ยลูกค้าเดิมจากกำแพงเพชรเนี่ย เช่าไปแล้วนะครับองค์นี้นะครับหลักร้อยนะครับ นะครับหลักร้อยนะครับมีกรอบไมคอนให้เลยนี่ครับ ด้านหน้านี่ถ้าดูเผินๆนี่เหมือนเสมาแปดรอบนะเสมาแปดรอบตอนนี้ราคาก็เนื้อล่างๆก็ แปดพัน เก้าพัน นะครับเนื้อบนๆก็หลักหลายหมื่นนะครับนะครับหลายหมื่นแล้วก็ถึงหลักแสนก็มีถ้าเป็นพวกเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับ นี่เลยอันนี้จะเป็นด้านหน้านี่จะคล้ายๆเสมาแปดรอบนะแต่ถ้าเราดูด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับปาฏิหาริย์นะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ eod สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็จะมีหมายเลข ต่อโค้ดนี่ครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะถ้าตรงพศเกิดใครเนี่ยโหนะเหมาะเลยนะเนี่ยส่วนมากนะครับมีโค้ดมีอะไรต่างๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับตัวนี้นะครับพร้อมกรอบไมคอนนะครับมีกล่องเดิมนะครับมีกล่องเดิมด้วยนะครับอันนี้รุ่นนี้ น่าจะยังไม่มีเก๊นะครับเพราะพระเพิ่งออกมานะครับน่าจะช่วงปลายปลายปีนะครับ นะครับแล้วก็นี่ครับอันนี้ที่ได้มาก็สวยนะอันนี้นวะนะครับอันนี้ก็เป็นนวะ นะครับเป็นพิมพ์เสมา เขาเรียกว่าเสมา เสมาพิมพ์เราเราจะไม่ได้เรียกตามชื่อที่เขาให้มาเนาะถ้าตามชื่อตามใบรายการเราจะเรียกว่าพิมพ์เสมา eod เต็มองค์นะครับแต่คนส่วนมากที่ที่เช่ากันตอนนี้เขาเรียกว่าพิมพ์เสมาแปดรอบเลยเพราะว่าอะไรเพราะมันมีลักษณะคล้ายๆเสมาแปดรอบนี่ถ้าดูเผินๆด้านหน้าโอ้โหถ้าเสมาแปดรอบเนื้อนวะเนี่ย สี่สามสี่หมื่นเลยนะตอนนี้ <laughs> นะครับถ้าเป็นเสมาแปดรอบนะแต่อันนี้เป็น เสมาปาฏิหาริย์นะครับหรือว่าเสมาปาฏิหาริย์อันนี้เป็นพิมพ์หลังเรียบด้วยนะครับหลังเรียบด้วยนะครับก็น่าจะสร้างน้อยนะครับนี่ครับหมายเลข สามสิบแปดนะครับเป็นพิมพ์หลังเรียบนะครับนี่เนื้อนวะนะครับนี่ครับต่อโค้ดนอหนูที่หูห่วงนะครับเข้มๆเลยนะครับโอ้โหนะถ้าดูเผินๆนี่เป็น เสมาแปดรอบเนี่ยโอ้โหนะราคานี่ไม่อยากพูดถึงเลยนะครับสำหรับอาสายหลวงพ่อพัฒน์นะถ้าใครมีเสมาแปดรอบเนี่ยนะครับ ในวาระเก้าสิบหกปีนะครับเสมาแปดรอบอันนี้เป็นเสมา เราก็เรียกว่าพิมพ์เสมาแปดรอบแต่ปาฏิหาริย์เสมาแปดรอบเนาะแต่ถ้าชื่อตามใบรายการก็คือพิมพ์ เสมา eod นะครับเต็มองค์นะครับนี่พิมพ์หลับตานะครับก็ถ้าใครเคยเช่าหลวงปู่ทิมมาเนี่ยน่าจะรู้เนาะ <laughs> ก็น่าจะตามรอยนะครับตามรอยเหรียญหลวงปู่ทิมเนาะเสมานะครับถ้าเหรียญยุคเก่านะอันนี้ผมพูดให้ฟังอันนี้ก็เป็น เนื้อนวะอีกหนึ่งองค์นะครับอ่านี่ถุงอันนี้ถุงแตกแล้วเดี๋ยวผมให้ดู ตัวนะ ตรงนี้ก็สวยเลยนะจมูกนี่ไม่โดนเลยนะครับนี่ยังคมๆเลยนะครับจมูกต่างๆนะครับ นี่ครับโหนะดูเพลินๆนี่ถ้าเป็นเสมาแปดรอบนี่ นะครับเนื้อนวะนะครับนี่ นะครับเสมาแปดรอบผมก็ลงคลิปไปหลายเหรียญแล้วนะครับอ่าก็ติดตามดูได้นะครับโอ้ดูไปดูมาเหมือนเหมือน <laughs> เหมือนเสมาแปดรอบจริงๆนะเนี่ยนะครับถ้าใครเคยเช่านะแต่เสมาแปดรอบตัวนี้คงจับราคาค่อนข้างยากนะครับราคาค่อนข้างแพง อันนี้ก็ราคายังไม่แพงนะครับหลักพันนะครับอันนี้เป็น ยันเต็มเลยนะครับหกสามโอ้โหหมายเลขหกสิบสามเป็นเก้าเลยนะครับ นี่เลยนะครับเนื้อนวะนะครับนี่นวะ eod นะครับ ก็สวยนะครับเหรียญยังสวยๆนี่ครับ นะครับขอบตัดต่างๆนะครับนอหนูนะครับนอหนูที่หูห่วงนะครับก็นี่เลยนะครับที่สวยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญที่สวยอีกหนึ่งรุ่นเนาะผมว่าก็เป็นหนึ่งรุ่นซึ่งรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกผมจะเก็บพิมพ์นี้เป็นหลักนะก็คือพิมพ์เสมาแปดรอบนะ อ่าผมก็เรียกตามเขาเนาะพิมพ์เสมาเต็มองค์นี่แหละนะครับเราเรียกว่า <laughs> พิมพ์เสมาแปดรอบเพราะว่า รูปลักษณ์ด้านหน้านี่จะเหมือนคล้ายๆเสมาแปดรอบนะครับดังนั้นใครที่จะเก็บนะครับหรือถ้าตามให้ผมแนะนำนะก็พิมพ์นี้จะดีนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ส่วนมากบางทีก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะบางคนอาจจะชอบเหรียญรูปไข่บางคนอาจจะชอบเต่าแบบนี้นะครับก็แล้วแต่บุคคลนะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับแต่ให้แนะนำเนื่องจากรุ่นนี้นะครับปาฏิหาริย์รุ่นนี้มีทั้งหมดสิบพิมพ์นะครับซึ่งก็มีค่อนข้างเยอะถ้าแนะนำให้เก็บว่าน่าจะเก็บพิมพ์ไหนน่าจะดีผมแนะนำให้เก็บพิมพ์ พิมพ์เสมาเต็มองค์ตัวนี้หรือพิมพ์เสมาแปดรอบตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น เจริญรอยตามรุ่นที่รุ่นที่ดังแล้วก็รุ่นที่มีราคานะครับดังนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นคลิปดีๆแล้วก็มีประโยชน์ในการเป็นข้อมูลในการเก็บสะสมให้กับพี่ๆนะครับได้เก็บสะสมกันนะครับวันนี้ขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานขอพี่ๆทุกคนนะครับมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ